สำหรับวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับ Altis สีหายากกัน เป็นสีเทานกพิราบหรือว่าสีเทาดำนั่นเองนะคะ เป็นสีที่ใครหลาย ๆ คนกำลังตามหาอยู่นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์อันนี้จัดยอดได้เต็มกันไปเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอันนี้ออกได้นะคะ ออกได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นั่นเอง สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะนุ่นมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถยอดฮิตยอดขายอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับ Altis สีหายากกันนะคะ เป็นสีเทานกพิราบหรือว่าสีเทาดำนั่นเองนะคะ ก็เป็นสีที่ใครหลาย ๆ คนกำลังตามหาอยู่นะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไปกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับรถ Toyota Altis คันนี้เลยนะคะ รุ่น 1.6 ตัว G คันนี้ได้เป็นปี 2017 ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์อันนี้จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอันนี้ออกได้นะคะ ออกได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้จริงนะคะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่ารถเข้าใหม่ก่อนที่เราจะปรับสภาพนะคะ เราคัดสรรรถแต่ละคันเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาชมพร้อมๆกันเลย สำหรับ Altis โฉมนี้นะคะ ก็เป็นตัวโฉม Minor Change เลยนะคะ ก็จะได้กระจังหน้าที่เป็นโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะ เป็น รถแบรนด์หลักด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองสำหรับ Toyota เองนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์ที่ มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือ Altis เองนะคะ เป็นรถที่มีบอดี้ภายในกว้าง อะไหล่ไม่จุกจิก และที่สำคัญก็คือดูแลรักษาค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับโฉมนี้นะคะ ลักษณะโดดเด่นเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ที่มีการเปลี่ยนเป็น minor change แบบนี้นะคะ จะได้กระจังหน้าที่เป็นแบบ piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็น multi reflector นะคะ และในส่วนของไฟ daytime running light นี่จะเป็นในส่วนของหลอด LED เรียงกัน4ดวงแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาเลย อันนี้คือสีของตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำนะถือว่าเป็นสีเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด จะบอกว่าสีนี้คือเป็นสีที่หายากมาก และจะมีลูกค้านะคะ ที่รอคอยกันเป็นจำนวนมากเลยสำหรับใครนะคะ ที่กำลังตามหาอยู่ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วเนาะติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สอบถามก็ได้รัวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นั่นเองนะคะ มาต่อกันในส่วนของล้อดีกว่าเนาะ สำหรับตัวโฉมนี้นะคะพอเป็นโฉม Minor Change แล้วเนี่ยในส่วนของล้อนะเขาจะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาด 16 นิ้วนั่นเอง ซึ่งตัวนี้คือเป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็คือดีเลยนะ เพราะว่าของเขาออกแบบมานี่นะได้รับการรับรองตามมาตรฐานที่โรงงานตั้งไว้เลยนะคะ ว่าสามารถรองรับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางเองนะคะคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะเห็นไหมสัปดาห์ที่ 29 ปี 2021 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยได้ยางดันลอปด้วย ได้ยางใหม่ ได้ยางดีนะคะ แล้วก็มีคุณภาพด้วย อันนี้คือซื้อไปใช้ได้อีกยาวไกลเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยเนาะ นี่แล้วก็มาดูที่ด้านแก้มกันสำหรับด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านแก้มของตัวรถ ซึ่งตรงนี้นะจะบ่งบอกเลยนะคะว่าเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เป็น Duo VVTi นั่นเอง ถัดมาใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะ ซึ่งตัวนี้ของเขาอ่ะพับหูกระจกก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะ มาที่หูของกระจกมองข้างนั่นเอง สำหรับกระจกนะ การเลือกดูรถยนต์มือสองนะคะ กระจกเราก็สังเกตได้เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวยืนยันได้เลยว่าของแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยด้วยนะ ถัดลงมาใกล้ๆกันก็จะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ซึ่งตัวนี้ได้สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ แบบนี้นั่นเอง มาถัดมาดูภาพรวมด้านข้างเลย เห็นไหม สีของเขาคือแบบเสมอกันทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมๆเลย แล้วก็เนี่ยคมสันเหลี่ยมที่อยู่ข้างตัวรถก็คือ ทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าชนมาหรือว่ายุบถึงโครงสร้างอะไรอย่างนี้คือเราไม่นำมาขายอย่างแน่นอนนะคะและในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยนะ ตัวนี้เป็นเบนซินล้วนจริงๆ และเชื้อเพลิงที่ใช้นะ มันจะเป็นเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E20 ตัวนี้ก็รองรับถึง E85 แล้วด้วยนะ มา แล้วก็เนี่ยสำหรับไฟท้ายชุดนี้นะ มันจะดูแบบโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ของเขาก็คือออกแบบเรียวมาเลยตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ซึ่งสำหรับชุดโคมไฟท้ายของเขาเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมภายในชุดโคมไฟด้วยนะคะ เนี่ยแล้วมันก็จะได้เป็นหลอด LED ด้วยนะคะ มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่เป็นโครเมียมแบบนี้นั่นเอง นี่แล้วก็จะมีตัวอักษรติดไว้ที่ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนรุ่นของเขานั่นก็คือ Corolla Altis นะคะ และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ 1.6 ตัว G นะคะ สำหรับกระจกบานหลังก็มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ว่าเวลาเราไปจอดรถแล้วก็ต้องการเปิดห้องเก็บสัมภาระอันนี้ก็สามารถใช้กุญแจเปิดได้เลยนะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ มาดูกันเลย นี่สำหรับภายในก็พื้นที่ของ Altis เองคือมันเป็นรถที่แบบบอดี้ภายในกว้าง เก็บสัมภาระได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบชอบเดินทางไกลสัมภาระเยอะนี่ Altis ตอบโจทย์สุดนะคะ และด้วยกับเป็นรถแบรนด์หลักราคาจับต้องได้ด้วยนะ ในส่วนของโครงสร้างด้านล่างนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์สำรองก่อนเลย มันก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรอง ถุงเครื่องมือ แล้วก็แม่แรงนะคะ เป็นอะไหล่ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเอง แล้วก็สำหรับโครงสร้างด้านล่างเองเห็นไหมก็จะมีในส่วนของรอยทางมะพร้าว แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเราค่อยๆแพนให้ดูเลยนะคะ ว่าของเราเน้นขายโครงสร้างเดิมจริงๆนะคะ มาต่อกันในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายดีกว่า เห็นไหม คือด้วยกับสีนี้มันเป็นสีที่หาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็วิธีการดูง่ายๆเลย สังเกตที่น็อตฝากระโปรงเห็นไหมคะ สีเดิม สีเดียว ไม่มีรอยถลอก แล้วก็ไม่มีรอยขยับด้วยเห็นไหม ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เนี่ยสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ก็ ยังนิ่มอยู่เลยนะ มันเป็นตัวยืนยันการันตีได้เลยนะคะ ว่าฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยโดนชน ไม่ถอดไปทำสี แล้วก็ไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงด้านท้ายมาอย่างแน่นอนด้วยนะ อันนี้ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพ รีบเอามารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กันก่อนเลย ด้วยกับคันนี้มันเป็น 1.6 ตัว G ใช่ไหมคะ ก็ภายในมันจะเน้นการตกแต่งด้วยสีเบจนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีที่แบบดูเรียบหรูมากๆเลยนะ ก็ค่อนข้างตัดกับสีดำนะคะ ที่มันเป็นแบบสีทูโทนตัดกันเป็นอย่างมากเลยเนาะมาสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ก็เบาะก็ยังดูใหม่ดูสะอาดอยู่เลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะ ซึ่งข้อดีของเบาะหนังเองก็คือมันเป็นอะไรที่แบบดูแลรักษาง่าย และด้วยกับสีเบจนะ เป็นสีที่แบบดูเรียบหรูแล้วก็สะอาดสบายตาด้วยนะคะ มาเดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูเลขไมล์นะ ตัวนี้มันเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ ก็มีกุญแจภายในรัศมีของเขาก็สามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนี่ มาดูเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กัน สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 208,057 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือไม่เขียนไม่มีกรนะคะ ก็คือขายกันตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ซึ่งข้อดีของ Altis ที่เราเลือกเข้ามาคือมันจะเป็นรถหน่วยงานและที่สำคัญก็คือของเขามีการเช็คศูนย์ดูแลโดยศูนย์ Toyota โดยเฉพาะเลยนะ มาต่อกันที่คอนโซลกลางดีกว่าเนาะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งสามารถใช้ CD ได้นะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเป็นเครื่องเสียงเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็จะมีช่องเสียบสาย USB เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะ ถัดลงมาในส่วนของระบบแอร์เนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกนะ ปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ อันนี้คือเราควบคุมได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องจ่ายไฟนั่นเอง ซึ่งตัวนี้คือเราสามารถซื้อตัวแปลงไฟมาเสียบเพิ่มได้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถได้เช่นเดียวกัน มาดูในส่วนของระบบเกียร์ตัวนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนั่นเองนะคะก็จับกระชับมือขับก็ค่อนข้างง่ายด้วยนะและเดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อดีกว่านะคะ นี่คือด้วยกับ Altis มันเป็นรถที่แบบ body กว้างนะคะภายในคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบกว้างจริงๆแล้วก็นั่งได้แบบสบายๆเลยนั่งเหยียดเท้าได้แบบคือมันมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะมี แผ่นยางรองเท้าที่มีให้ครบจุดแล้วก็มีในส่วนของช่องจ่ายไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะก็พอมันเปลี่ยนโฉม minor change นะตรงนี้เขาก็จะแบบมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะเพิ่มขึ้นมาให้ทีละจุด2จุดนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเองอ่ะคือของเขาออกแบบมารองรับผู้โดยสาร3ท่านเลยนะคะมีสาย belt นี้นะให้ถึง3เส้นเลยคือออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะเขาคำนวณมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ถือว่ามันค่อนข้างกว้างนะคะคือคุมโทนสีเบจทั้งหมดเลยแม้กระทั่งเพดานด้านในนะคะ เห็นไหมคือมันแบบมันโล่งมันสูงมันโปร่งและคือมันดูสะอาดสบายตามากๆเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยนะคะจะเป็นในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าแล้วก็เครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ไปชมไปพร้อมๆกันเลย สีนี้นี่ถือว่าเป็นสีที่หายากพอสมควรเลยนะคะใครที่กำลังตามหาอยู่ก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ สำหรับเครื่องยนต์มาดูกันเลยตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะตัวนี้ได้เป็นขนาด 1,600 ซีซีก็สำหรับตัวเครื่องยนต์เองนะคะทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยฝาเครื่องไม่เคยเปิดน็อตไม่มีรอยขยับและที่สำคัญก็คือไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะ ไปดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงกัน น็อตฝากระโปรงเห็นไหมคะสีเดิมเลยนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะไล่ลงมาน็อตแก้มด้านซ้ายเห็นไหมสีเดิมๆเลยนะคะมาจนในส่วนของคานด้านซ้ายนะ สำหรับคานด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของตัวอักษรปั๊มไว้อยู่แบบนี้นะคะไล่ลงมาเรื่อยๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายแล้วก็คานด้านหน้านะคะสำหรับคานด้านหน้านี่คือคานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะเราเน้นขายโครงสร้างเดิมจริงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านหน้านะคะถัดมาเลยอันนี้จะเป็นน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้ากับคานด้านขวานั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกสำหรับคานด้านขวาอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ ขึ้นมาด้านบนตัวนี้จะเป็นน็อตแก้มด้านขวานะคะเนี่ยน็อตตัวนี้ก็ทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะไล่ขึ้นมาก็จะเป็นน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะจะมีในส่วนของตาปั๊มของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะซึ่งเป็นตัวยืนยันได้เลยว่าฝากระโปรงเดิมแท้มาจากโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบสภาพดีสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ 3 จุดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สีนะคะ ตามสโลแกนของเพชรยนต์เลยนะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ ต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยนะว่าทุกคันที่คัดสรรเข้ามานะคะ ต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่บริษัทเพชรยนต์กำหนดไว้เท่านั้นเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ รุ่น 1.6 ตัว G ปี 2017 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ walk in เข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ